อายุวันโนสุขังพลังคำว่าพลังนี่มีอะไรบ้างอะ มีสี่พลัง พลังแรกท่านเรียกว่าปัญญาพลัง คนเนี่ยถ้าไม่มีปัญญาอย่าหวังจะได้พรเลยมีแต่ภัยคนโง่มีแต่ภัยเพราะนั้นหลวงพ่อพุทธจึงบอกว่าปีใหม่อย่าให้โง่กว่าปีเก่า แต่นั้นขอให้เจริญพรในข้อแรกเนี่ย เจริญพรข้อแรกทำไง พรอ้อนวอนกับพรขอนี่ต่างกันนะ คนชอบพรขอไปถึงก็ไปอ้อนวอนไปขอเอาแต่ไม่มีธรรมพรพรที่ทำเองเนี่ยที่ทำให้เกิดสี่พลังเนี่ย พลังแรกเนี่ย อันนี้สำคัญที่สุดต้องเป็นคนชอบใช้หูใช้ตาเก็บเกี่ยวประโยชน์ทางปัญญาตั้งแต่ปีต้นปี69เนี่ยนะหูตาต้องจับดูรู้ฟังอยู่แต่เรื่องประโยชน์ทางปัญญาหลวงพ่อพุทธทาสจึงบอกว่าปีใหม่อย่าให้โง่กว่าปีเก่าโดยเฉพาะโง่เลวไปเที่ยวหลอกเขา โง่ต่อถูกให้เขาหลอกเงี้ย มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม นั้นจึงบอกว่าฉลาดเป็นพร โง่เป็นภัย นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองวิริยะพลัง คนเรานะถ้าไม่มีความเพียรความพยายามอุตสาหะเนี่ย เป็นคนที่อยู่ได้ยาก ปีไหนๆก็ตามนะ ต้องเป็นปีที่มีความเพียรประดับชีวิตไว้ เป็นอาภรณ์เขาบอกว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยๆงามๆเนี่ย ไม่งามเท่ากับความเพียรความพยายาม ถ้าคนไหนมีความเพียรความพยายามแล้วสามารถจะแก้จนแก้ทุกข์อะไรต่างๆได้ตามพระบาลีว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้ก็ด้วยความเพียรความเพียรเนี่ยเป็นพรแท้ๆแต่ถ้าขี้เกียจท้อแท้อ่อนแอ ภัยมาล็อกตัวแน่นอน นะเอาข้อที่สาม อนวัชชะพลัง แปลว่าพลังซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนที่เรียกว่า ไม่เคยทรยศคดโกงหักหลังใคร นะ คนบางคนบางประเทศเนี่ยเขาจะไม่ไว้ใจแล้วมันไม่ซื่อสัตย์สุจริต แม้แต่คิดทรยศคดโกง ถ้าอยากมีพรปีใหม่นี้ ปรับชีวิตใหม่ ไม่หลอกลวงใครไม่ทรยศใครไม่หักหลังใคร ซื่อตรงไม่โกงไม่คดเนี่ยวิเศษที่สุด